ทีนี้เรามาหัวข้อแรกนะครับเรื่องของขอบเขตวิชา กายวิภาคนะครับและก็สรีรวิทยา ของสัตว์เลี้ยงนะครับ วิชากายวิภาคและสรีรวิทยาของสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็น 2 วิชานะครับก็คือวิชากายวิภาคนะครับภาษาอังกฤษก็คือ anatomy นะครับแล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือสรีรวิทยานะครับภาษาอังกฤษก็คือ physiology นะครับ domestic animal ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นวิชา anatomy and physiology of domestic animal ก็ประกอบไปด้วย2วิชา นะครับ ในวิชา anatomy นี่นะครับเป็นวิชาที่ศึกษานะครับเกี่ยวกับ โครงสร้าง องค์ประกอบของร่างกายสัตว์นะครับ ว่าร่างกายสัตว์นั้นมันมีองค์ประกอบมีอวัยวะมีเนื้อเยื่ออะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของวิชา anatomy นะครับ อีกวิชาหนึ่งก็คือสรีรวิทยานะครับ สรีรวิทยาเนี่ยจะพูดถึงกลไกนะครับการทำหน้าที่นะครับของ อวัยวะหรือโครงสร้างนั้นๆของร่างกายว่ามีกลไกอย่างไงนะครับ กลับมาที่ anatomy นะครับ anatomy เนี่ย ก็คือวิชาที่ศึกษาโครงสร้างต่างๆของร่างกายทีนี้โครงสร้างของร่างกายเนี่ย มันแบ่งออกเป็นโครงสร้างที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับกับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าต้องใช้ กล้องจุลทรรศน์ช่วยส่องดูนะครับ เพราะฉะนั้นวิชา anatomy มันจึงแยกออกเป็น2แขนงวิชานะครับ ก็คือวิชา Gross Anatomy นะครับหรือ Macroscopic Anatomy นะครับ กับวิชา Microscopic Anatomy หรือ Histology นะครับ ในส่วนของวิชา Macroscopic Anatomy นะครับหรือ Gross Anatomy เนี่ยนะครับ เป็นวิชาที่ศึกษาโครงสร้างขนาดใหญ่ ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นะครับเช่นอวัยวะต่างๆนะครับตับปอดกล้ามเนื้อหัวใจ เส้นเลือดเส้นประสาท นะครับพวกนี้ก็คือวิชา Gross Anatomy ส่วนโครงสร้างขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับก็คือเซลล์กับเนื้อเยื่อมันก็จะเป็นแขนงวิชา Histology หรือ Microscopic Anatomy นะครับ ส่วนวิชา Physiology นะครับ ก็จะมาพูดถึงไอโครงสร้างต่างๆที่เราศึกษาในวิชา Anatomy เนี่ยมันทำหน้าที่ อย่างไรมีกลไกการทำหน้าที่เช่นไรนะครับกลไกการทำหน้าที่ก็จะศึกษาทั้งกลไกในเชิงฟิสิกส์หรือเชิงกายภาพหรือกลไกทางเคมีนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เรารู้ว่าระบบย่อยอาหารเนี่ย หรือกระเพาะอาหารนี่มันมีหน้าที่ในการย่อยและดูดซึมอาหารนะครับ วิชาสรีรวิทยาเราก็จะไปศึกษาว่าไอ้กลไกในการย่อยเนี่ยมันย่อยยังไง นะครับ กลไกในการดูดซึมอาหารมันดูดซึมยังไง นะครับ นี่ก็คือวิชาสรีรวิทยา สรุปก็คือวิชา Anatomy and Physiology of Domestic Animal หรือกายวิภาคและสรีรวิทยาของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายนะครับ ทั้งโครงสร้างขนาดเล็ก และโครงสร้างขนาดใหญ่ โครงสร้างขนาดเล็กก็คือเซลล์กับเนื้อเยื่อ โครงสร้างขนาดใหญ่ก็คืออวัยวะต่างๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไร และมีกลไกการทำหน้าที่อย่างไรนะครับ นี่ก็คือขอบเขตวิชานะครับ